สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำปลาร้าค่ะ เมนูโปรดแซ่บนัวอร่อยมากค่ะ ก่อนอื่นไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอามะละกอของเรามาสับค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะสับพอดีตำนะคะ เราจะสับไม่เยอะค่ะ มะละกอลูกเล็กๆค่ะ แต่ว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ จะเหลืองนะคะ แล้วเวลาตำออกมาจะอร่อยมากๆค่ะ หลังจากเราสับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนะคะ หั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ เราก็จะค่อยเอาไปตำค่ะ เราจะเอาพอดีทานนะคะ เราจะไม่เยอะค่ะ หลังจากนั้นก็พอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตามด้วยเราก็เตรียมครกค่ะ เอาครกมาเทพริกลงไปค่ะ พอเทพริกลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยใส่ผงนัวลงไปแล้วก็โขลกก่อนนะคะ ให้พริกของเราละเอียดพอหยาบๆค่ะ โขลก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 แบบนี้เลยค่ะ โขลกให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ และตามด้วยนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติกลมกล่อมค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำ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 นิดนึงค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยน้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำปลาลงไปแล้วตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคเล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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ตำให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเข้ากันแล้ว เราตามด้วยใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยใส่มะนาวลงไปค่ะ วันนี้เราจะใส่ครึ่งลูกนะคะ กลัวมันเปรี้ยวเกินไปค่ะ หลังจากใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ ตำตำให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราชิมดูนะคะ เราก็ได้รสชาติ เราก็ตามด้วยใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ตำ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 แบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆ หอมสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ ส้มตำปลาร้าอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ เราก็ตำโยกโยกโยกเบาๆแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส้มตำปลาร้าอร่อยอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมจาน ตักใส่จานเลยค่ะ ตำปลาร้าอร่อยอร่อยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมนูนี้อร่อยสุดๆค่ะ ส้มตำปลาร้ารสเด็ดอร่อยนัวแซ่บเวอร์